วันนี้ผมก็ได้ทำบุญแล้วก็ รับเหรียญหลวงพ่อหิน นี่ครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อหินนะครับ เพื่อนๆก็มาเช่าบูชาได้นะครับและแต่ศรัทธานะครับ ไม่ได้ จำกัดนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวัตถุมงคลของวัดมหาธาตุหลวงพ่อหินนะครับ นี่ เข้าไปได้เลยนะครับ ตรง วิหารหลวงพ่อหินนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet24.com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ถนนเจริญกรุงนะครับกำลังรอรถเมล์สายหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเดินทางไปที่วัดมหาธาตุนะครับ วัดมหาธาตุยุว ราชรังสิตราชวรวิหารนะครับชื่อเต็มๆนะครับ อยู่แถวถนนท่าพระจันทร์นะครับ แขวงบรมมหาราชวัง เขตพระนครนะครับเดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้พานั่งรถสายหนึ่ง ผ่านหน้าวัดเลยนะครับเพื่อนๆถ้านั่งรถเมล์สายหนึ่งนะครับ มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆวัดมหาธาตุก็ขอบคุณ FC นะครับที่แนะนำผมมา ผมก็มาท่าพระจันทร์บ่อยนะแต่ไม่เคยเข้าไปดูเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดู รถเมล์สายหนึ่งก็ผ่านนะครับผ่านหน้าวัดเลย แต่ป้ายรถเมล์จะอยู่ตรงโน้นนะครับเพื่อนๆเราก็ลงแล้วก็เดินมาหน่อยนึงเพราะว่า ผมจะเข้าประตูด้านนี้นะครับ ประตูด้านท่าพระจันทร์ก็มี เนี่ยสาย64ก็ผ่าน ทางวัดก็จะมีเรียนเชิญสักการะ บูชา5สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวประจำวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับตั้งแต่ 8 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในวัดมหาธาตุนะครับ มาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ โอ้มีผ้ายันนะครับ มีผ้ายันนี้500นะครับ และนี่แบบ ห้อยหน้าร้านนี่เป็นไซนะครับ150ก็จะมี เป็นเหรียญต่างๆนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น หลากหลายนะเพื่อนๆหลากหลายนั้นหลวงปู่ทวดนะ399มีลูกประคำ99นะครับ แล้วก็พระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญ องค์ละ20นะครับ นี่วัดโพเลียงนะครับอันนี้ทั้งชุดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
วัดโพเลียงนี่999นะครับ แล้วก็มีเหรียญนี้200นะครับ เหรียญนี้อะไรเหรอครับ
อันนี้เนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อเป็นอันนี้เป็นของวัดเลยหรือเปล่าครับ
วัดบวร
ครับอ๋อของวัดบวรนะครับ200นะครับ ก็มี120
สมเด็จบวร
นี่ก็องค์ละ200นะครับ แล้วก็มีเหรียญแบบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดปากน้ำแล้วก็ มาจากหลายวัดนะครับ นี่ชุดนี้ก็ 4,999 นะครับ พระผงพิเศษวัดสามพระยานะครับ อ๋อเหรียญนี้จะมาจากหลายที่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมาจากหลากหลายนะครับ ของทางวัดไม่มีหรอครับแบบของวัดเลยวัดเราเนี่ย วัดมหาธาตุเนี่ย นี่มีแต่หลากหลายใช่ไหมครับ
มีหลากหลายค่ะ
อ๋อมีหลากหลายนะครับมีหลวงปู่ทวด หลวงพ่อบ้านแหลมนี่นะครับแล้วก็ อย่างนี้ชุดเท่าไหร่เหรอครับเนี่ย นี่ พระธรรมกิติเวที ก็มีหลากหลายราคานะครับเพื่อนๆเพราะว่า ทางไอ้ วัตถุมงคลทางวัด มหาธาตุโดยตรงก็ไม่มีนะครับส่วนมากก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ว่า จากหลายวัดนะครับมารวมอยู่ที่นี่นะครับ มารวมหลายอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาเช่าบูชา ก็มากันได้นะครับ จะเป็นแบบมาจากหลายที่นะครับ นี่คือตู้วัตถุมงคลภายในวัดนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ บอกผมและก็แนะนำนะครับ ก็มาตาม FC บอกนะครับ นี่ครับเป็นสวน โพลังกานะครับเพื่อนๆ ไหนๆก็ได้มาถึงวัดมหาธาตุแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ นี่ครับจุดที่หนึ่งก็คือพระเจดีย์ทอง ศรีรัตนมหาธาตุนะครับซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมณฑปนะครับ พระมณฑปทรงสร้างครอบพระเจดีย์ทองซึ่งเป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดังกล่าวข้างต้นนั้น นอกจากนั้นยังมีพระพุทธที่นำมาจากเมืองเหนือเมืองสุโขทัยนะครับเมือง สวรรคโลกนะครับเมืองพิษณุโลกและก็เมืองลพบุรีนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป กราบสักการะนะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆ ชมจุดที่1แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมจุดที่2นะครับ นี่ จุดที่2ก็จะเข้าชมพระอุโบสถสักการะพระศรีสรรเพชญและพระอรหันต์8ทิศนะครับ พระพุทธรูปปั้นลงรักปิดทองงามสง่าฝีมือ พระยาเทวารังสรรค์นะครับ ช่างวังหน้าคู่ พระทัยของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับพระประธานองค์นี้ถือกันว่าเป็นยอดฝีมือช่างปั้น เป็นแบบฉบับพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ยุคแรกเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ โอ้งามสง่าเลยเพื่อนๆ สวยงามมากครับ มาบ่อยนะครับผมมาท่าพระจันทร์บ่อยนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ วันนี้ถือว่า พาเพื่อนๆ FC มา ไหว้สักการะห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ หลังจากพาเพื่อนๆชมจุดที่2แล้วนะครับ เราก็จะมาจุดที่3กันนะครับเข้าชมพระวิหาร พระประธานศิลาแลงนะครับหรือหลวงพ่อหิน หลวงพ่อหินก็เป็นพระประธานในอุโบสถ วัดสลักนะครับชื่อเดิมของวัดมหาธาตุตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับก็ได้อัญเชิญมาไว้ที่วิหารเก่าและก่อเจดีย์ครอบไว้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2462 นะครับได้รื้อเจดีย์เก่าออกอัญเชิญหลวงพ่อหิน มาประดิษฐานไว้ที่ พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุนะครับ ด้านนอกก็จะมีพระศิวลีมหาเถระนะครับ นนครับพระศิวลีแล้วก็พระอุปคุตนะครับ มีสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็พระมาลัยนะครับอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านในก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์วิหารหลวงวัดมหาธาตุนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูป เก่านะครับแล้วก็ ตู้แบบเก่าๆข้าวของเครื่องใช้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ด้านในก็จะเป็นตู้พระไตรปิฎกนะครับ และก็ของ สะสมรุ่นเก่าๆนะครับเพื่อนๆโอ้ผมก็เพิ่งเคยเข้ามานะครับผมมาบ่อยนะแถวสนามหลวงแถววัดมหาธาตุเนี่ยแต่ไม่ค่อยรู้นะครับว่า มีอะไรที่ เรายังไม่เคยเห็นนะครับนี่ เพื่อนๆมีโอกาสมากันได้นะครับถือว่าวันนี้เราโชคดีนะครับ ดูสิเพื่อนๆข้าวของเครื่องใช้ เป็นบาทก็มีนะเป็นบาทเก่าๆ ด้านนี้ก็จะเป็น คัมภีร์ใบลานนะครับ นี่ครับ โอ้นั่นตรงนั้นคือเหล็กจานนะเพื่อนๆนั่นเหล็กจาน นี่เป็นคัมภีร์โบราณเลยนะ อาจจะเป็นตำรายา ตำราพระเวทอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ด้านนี้น่าจะเป็นออกแนว อะไรเหรอเขาเรียก คัมภีร์มากกว่า นี่ด้านนี้ อ๋อตู้พระไตรปิฎกนะ นี่ครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อหินนะครับ เพื่อนๆนี่หลวงพ่อหินนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อหินนะครับ เป็นวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อหินก็เป็นหนึ่งใน5พระประธานในพระวิหารนี้นะครับ มีพุทธานุภาพเป็นที่ปรากฏตามประวัติศาสตร์ เพื่อให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายแก่คนทั้งหลาย ขอพุทธานุภาพของหลวงพ่อหินเป็นที่พึ่ง จึงได้สร้างพระผงพิมพ์สมเด็จโดยนำรูปหลวงพ่อหิน เป็นประติมากรรมพระพิมพ์นะครับนี่ครับ ใครอยากได้ วัตถุมงคลหลวงพ่อหินนะครับเราก็ ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับแล้วก็ได้วัตถุมงคลคือหลวงพ่อหินนะครับนี่ ด้วยพุทธานุภาพของหลวงพ่อหินกับธรรมานุภาพที่จารึกเป็นคัมภีร์ใบลานจึงตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหิน เนื้อคัมภีร์ใบลาน ผู้มีความศรัทธาปรารถนาบูชาไว้เป็นที่สักการะก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอต่อหน้าหลวงพ่อหินรับไปบูชาได้ท่านละหนึ่งองค์ไม่ต้องรับไปให้คนอื่นนะครับ เป็นพระสมเด็จผสม ใบลานนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำบุญแล้วก็ รับเหรียญหลวงพ่อหิน นี่ครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อหินนะครับ เพื่อนๆก็มาเช่าบูชาได้นะครับและแต่ศรัทธานะครับ ไม่ได้ จำกัดนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวัตถุมงคลของวัดมหาธาตุหลวงพ่อหินนะครับ นี่ เข้าไปได้เลยนะครับ ตรง วิหารหลวงพ่อหินนะครับ หลังจากพาเพื่อนๆชมจุดที่3แล้วนะครับก็จะพาไปจุดที่4นะครับ จุดที่4อยู่ตรงด้านไหน จุดที่4นะครับเพื่อนๆจุดที่4ก็คือวิหารโพลังกา หรือวิหารน้อยเป็นพระวิหารน้อยสร้างในสมัยรัชกาลที่4และเคยเป็นตำหนักที่ประทับของพระองค์นะครับ เมื่อครั้งทรงผนวด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เมื่อพ.ศ. 2475 สมเด็จพระวรรณรัตน์ เมื่อครั้งยังเป็นพระพิมลธรรมได้ทำการปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งหลังนะครับ ต้นมหาโพธิ์อายุ300กว่าปีนะครับ ต้นมหาโพธิ์แห่งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับปีพ.ศ. 2357 นะครับ พระ สมณทูตไทยได้นำหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ นำมาจากเมือง อนุ ราธปุระนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่5กันนะครับ นี่ครับจุดที่5ก็คือสักการะอนุสาวรีย์สมเด็จพระ ราชวัง บวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถนะครับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับ นี่ก็คือ5จุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมหาธาตุนะครับถ้าเรามาก็ อย่าลืมมาสักการะบูชาขอพรได้นะครับ ส่วนวัตถุมงคล ก็จะมีหลวงพ่อหินนั่นแหละครับแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ แต่ว่า มีหลากหลายนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็ถือว่าวันนี้เรามาคุ้มค่านะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น โบสถ์ของทางวัดนะครับ
Thai people offering to the in busy time, but now everybody gone. Yeah, you can check around. You want take picture with your father and mother? Yes. Alright. Where you come from? Brazil. You know how many Brazilian men they come to training Muay Thai in Thailand? Sometimes you go to Rajadamnern boxing training. Not far from here, Rajadamnern Road.
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมถ้าใครจะตามรอยก็ เดินทาง มารถโดยสารเหมือนผมก็ได้นะครับขึ้นรถตู้ที่บางปะแก้วนะครับ สุดสายเลยนะครับมาลงที่แม่กลอง มีหลายวัดเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามาถึงแม่กลอง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปวัดจุฬาต่อนะครับ แต่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ จะบอกเส้นทางการเดินทางไปวัดจุฬามณี